กู้ภัยไปรับศพ เคสนี้ขอเล่าตรง ๆ เลยนะ ไม่ได้แต่ง ผมพูดกับเพื่อนอีกคนที่นั่งฟังอยู่ข้าง ๆ ตอนเรานั่งพักเวรดึก เพราะภาพในคืนนั้นมันยังติดอยู่ในหัวไม่เคยจาง คืนนั้นประมาณตี 2 วิทยุแจ้งเหตุเข้ามา พบผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน บนถนนเปลี่ยวชานเมือง ไฟถนนดับเป็นช่วง ๆ ทางมืดเงียบผิดปกติ พอรถกู้ภัยไปถึง ศพนอนคว่ำอยู่ข้างทาง เลือดแห้งติดพื้น แต่สิ่งที่แปลกคือ หน้าของผู้ตายดูเหมือนยังมีสีหน้า “ตกใจ” เหมือนยังไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้ว ตอนที่ผมกับเพื่อนช่วยกันยกศพขึ้นเปล จู่ ๆ ผมรู้สึกเหมือนมีใครจับแขน ไม่แรง แต่ชัด พอหันไปมอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพื่อนผมกระซิบเสียงเครียด “รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม เหมือนเขายังไม่ไป” เราพยายามไม่พูดอะไรต่อ เอาผ้าขาวคลุมศพ ใส่รถตามขั้นตอน แต่ทันทีที่ประตูรถปิด เสียงเคาะดังขึ้นจากด้านใน หนึ่งครั้ง สองครั้ง ช้า ๆ เหมือนมีคนขอความช่วยเหลือ ในรถไม่มีใครพูด แต่ผมเห็นกระจกหน้ารถ เงาสะท้อนมันมีมากกว่าสองคน ระหว่างทางกลับ วิทยุสื่อสารในรถเปิดเอง มีเสียงแทรกเบา ๆ เหมือนคนหายใจถี่ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นชัดเจน “ผมเจ็บ ช่วยผมด้วย” พอถึงปลายทาง เราเปิดประตูรถด้วยมือที่สั่น ศพยังอยู่ครบ แต่ผ้าขาวที่คลุมไว้ถูกเลื่อนลง เหมือนมีใครพยายามลุกขึ้นนั่ง หลังจากคืนวันนั้น ผมถึงเข้าใจคำพูดของรุ่นพี่กู้ภัย บางศพไม่ได้ต้องการแค่คนมารับ แต่ต้องการคนฟังว่าเขาเจออะไรเป็นครั้งสุดท้าย และตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ขึ้นรถกู้ภัยตอนกลางคืน ผมจะไม่เคยหันไปมองเบาะหลัง เพราะไม่แน่ใจว่าใครกำลังนั่งอยู่ตรงนั้นจริง ๆ